เอ๋
ครับ
จำได้แม่นเพราะว่าเคยไปประกันตัวตอนเล่นไพ่
แม่ มีเล่นไพ่ด้วยเหรอครับ
มีบ้างครับพี่คลายเครียด
อ๋อ
ตอนแรกจะเล่นคลายเครียด
ครับ
ตอนเลิกเครียดซะเลย
เครียดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะ
จ้า อ๋อเล่นหมด ดูดกัญชาไหมแม่มีมีเหลือ
ไม่ ไม่ใช่
ลูกอม Heartbeat ไง
มีมีมีเหลือไหมเออมีเหลือไหมแม่ถาม
ก็
กัญชามีเหลือไหมแม่ถาม
อ๋อ ตอนนี้กัญชานักดนตรีดูดหมดแล้วเหลือแต่เบียร์คุณแม่เอาไหม
ไม่ ไม่ได้นะแม่ ไม่ได้นะตำรวจจับ
เห็นไหมนั่งไลฟ์มันไม่ชัดถ้านอนไลฟ์มันชัด
อ๋อตำรวจจับแล้ว เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาถามสอบถามคุณแม่นะว่าเล่นจริงเปล่า
ไม่เชื่อหนู
ครับ
เตรียมตัวให้ดีนะครับ
เหรอเนี่ย นั่งไลฟ์ไม่ชัดหรอกนอนไลฟ์ชัดเฉย
ก็วันนี้ความสุขเต็มคอนเสิร์ตจากยุ้งข้าวนะครับ
ครับ
ผมน้องชายของพันผู้แต่
ไหวไหม
พันไม่ค่อยมีจะแดก
นอนทับตังเหรอ
นะ
เขาเรียกว่านอนบนกองเงินกองทองไม่ได้นอนทับตัง
ทำให้ช่วงนี้ก็ด้านหน้าเวทีที่จริงผมอะอยู่ที่นี่ทุกวัน
นอนบนกองเงินกองทอง
ครับ
เป็นผู้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ที่จริงวันนี้จะพักเสียงแต่ว่าเออพอดี
หนูนอนทับอะไรไรอันอะ
เจ้าหน้าที่ยุ้งข้าวโดยเฉพาะคุณเดือนอย่างเงี้ยผู้บริหารที่เขาไม่มากันหมด
ทับหมดเลยเหรอเนี่ย
ครับ
เพราะว่าที่นี่
กุหลาบแม่พัชรินนะคะขอนแก่น
ถือว่า ลงเต็มคอนเสิร์ตแล้วนักดนตรีนี่ของแท้จากบริษัท
ครับ
นะครับเล่นสดทุกชิ้นนะครับแล้วก็วันนี้ศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวมากันเยอะ
ครับผม
อยากก่อนที่จะลงไปยังไม่กลับนะอันนี้บอกก่อน
ยังไม่กลับฮะ
มาลัยยังไม่หมดหรอกค่ะเดี๋ยวเขาออกมาร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ว่าเป็นแฟนของ น้องฟอร์มอย่าเพิ่งรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวมี เมดเล่ในช่วงท้ายๆอีกนะครับ
รวมกันสามคน
ร่วมกันอีกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
หนูลองตั้งขาตั้งก่อนนะว่า
แล้วอยู่ให้กำลังใจจนเลิก
ได้
ตอน
ชัด
เลยครับ
นี้มี
ไหมนะป้านอนเลยนั่นหนูก็ว่างั้นแหละ
ผลงานอะไรอยู่บ้างลูก
ผลงานตอนนี้ก็ เพลงแรกที่ผมได้ร้องไปครับเป็นเพลง Good Time ครับทำกับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันสูงได้แค่เนี้ย
พี่แจ๊สคุณนิดวงปุ๊บปุ๊บแล้วก็
ถ้าหนูนอนหนูจะตั้งตั้งอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มีซิทคอมครับอาจารย์คงครับวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับผม
อ่า ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ ชื่นชอบและติดตามผลงานของน้องก็
ไม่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 พอละ
นะครับไปติดตามรับชม
ครับ
ได้ใน
แม่ตั้งไว้เ
รายการ
ครับ
ลย
ต่างๆนะครับ
ผม
พักบ้างก็ดีนะน้องหนูก็ว่างั้นแหละ
อ่ะอย่าให้น้องไปพักผ่อนนะครับตบมือดังๆให้กับน้องฟอร์มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เมื่อวานนี้เรา อยู่กันแบบครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งรูปได้ไหม
ถ่ายรูป
ใช่
โอ้ครับ